ครับ นี่คือส่องห้อง และที่นี่คือ สามสิบเก้าอินพระประแดงนะ วันนี้ผมเพิ่ง ไม่ใช่เพิ่งหรอก ลองดูเนี้ย พบว่าข้อมูลโรงแรมที่พักแบบชั่วคราวแบบเร็วๆเนี่ย มันมีน้อย ก็เลยเป็นคอนเทนต์ใหม่ ที่นี่สามเก้าอินที่นี่ มีหลายชั้นด้วย ห้องนี้เจ๋ง เดี๋ยวเราไปดูกันเป็นไงบ้าง นี่นะฮะ นี่คือชั้นสองนี่ขึ้นมาแล้ว ห้องโหโซฟาเฟี้ยว ห้องชั่วคราวที่นี่เป็นสามชั้น สามชั้น สองร้อยห้าสิบบาท สองชั่วโมง นี่คือห้องน้ำนะฮะ เอ้ยไม่เคยเจอห้องน้ำแบบอย่างเงี้ย อันนี้คือห้องโซน วี ไอ พี เลยนะฮะ สี่ชั่วโมง ห้าร้อยบาท เดี๋ยวนี้ครับ เราจะ ขึ้นไปด้านบน ชั้นที่สามนะฮะ เฮ้ยดีอ่ะ มันเฟี้ยวเลยแหละ ย้ำอีกทีที่นี่คือ สามสิบเก้า อินพระประแดงนะฮะ เปิดคอนเทนต์แรก สำหรับการรีวิวห้องพักม่านรูดนะฮะ เตียง ทีวี เฮ้ยเป็นสามชั้น มันเจ๋งนะ สี่ชั่วโมงห้าร้อยบาท ถ้าชั่วคราว สองชั่วโมงสองร้อยห้าสิบ นี่คือโซนห้อง วี ไอ พี ฮะ มันมีขายอย่างด้วย โอเค และนี่ก็คือ วอล์ก สำหรับ สองห้องนะฮะ กับ สามสิบเก้า อินพระประแดง คราวหน้าไปส่องที่ไหน ติดตามกันให้ดีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ